อืม
หน้าตาเป็นระยะนะพี่น้องตอนนี้กำลังแบบ เตรียมสีอันนั้นนะพี่น้อง เตรียมสีลงกรุงเทพแต่ว่าสีเอือปลาไว้เมื่อบานก็ได้เนาะเครื่องของอยู่กรุงเทพเดี๋ยวไปช่วย นี่เนาะอันนี้ก็สิใช้รสดีนะพี่น้อง รสดีรสดีมันก็อยากเข้มไหมเนาะป่ะ
เออ
อันนี้รสชาติ
รสดีแต่คือบ่ใส่อีกแต่ว่า
ใส่อีกวะ
เออมันจะนัวแต่เพียงนัวจะไปใส่หลายถ้าเจ้าสิใส่อัน
อันนี้ใส่น้ำตาลก่อน
เอ้า น้ำตาลบ่
ใส่เนี่ย
ใส่อันนั้นใส่อัน
ไอ้มันมีรสชาติให้นึง
เขาจะถ้าเจ้าใส่เพียงนัวจะไปใส่บ่ใส่รสดีหลายก็ได้อย่ามันหวานโพด
แต่รสดีประมาณนี้กึ่งๆพี่น้อง
ขอโทษ
ได้สีนัวบ่นัวเด้อเอาแบบเป็นนัวไว้ท้องหนึ่ง
บ่นัวหลายปานใดก็อย่าเนาะ
เดี๋ยวใส่ตรงนี้กันแล้วใส่รสดีแล้วเนาะ
เฮ็ดซีมเข้มไว้มื้อ
รสดีมันก็หวาน
เมื่อบัดยอม
เจ้าห่อไม้ที่ห่อไม้ขึ้นมาก็เลยเขา
ใส่เกลือพี่น้อง
แต่พอเฮ็ดให้ข่อยมักจะรสดีแล้วข่อยกับเกลือข่อยบ่ได้กินใจแล้วอัน
ใส่เกลือด้วยจ้า ใส่เกลือลงไป หยัดมันอันนี้
พอ เข้มหลายอันบ่นัวได้
นี่
เอออ่ะ
เออ ไปทำ
พี่น้อง
มาเด้อ
ปลาสดเด้อตัวนี้
ตัวนี้มันสดนะป่ะฮะค่ะ
แกงกระดอนอยู่เนาะพี่นะ
ตัวนั้นนะมันแบบห้าแช่น้ำแข็งไว้มันอยากแล้ว อันนี้นะ
โหนมีฮอดปลาโด
ปลาโดแล้วพี่น้องปลาโดน่ะเจ้าของนี่สิกินเอง <laughs> เอามาให้พี่น้องกับแบ่งให้ผู้ละโต
<laughs>
ไว้เห็นหยะนะพี่น้อง ให้ผู้ละอันเลือดเกลือหน่อยพี่น้องหลายคน นี่ คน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 เลย เออ ปลาประมาณ7 โลบาท ก่อนแล้วเนาะ
จักแล้ว
ตอนไอ้ของไอ้กานะหาโลแต่ว่าของอันของลูกเอามาจากโล
บ่ได้สั่งเลย ก็สิประมาณนี้
ประมาณ7 โลพี่น้อง เฮ็ดมือนั่นน่ะเอาลงกรุงเทพแน่เนาะ นั่น อันนี้นี่ นี่ ไล่ขั้นตอนนะพี่น้องก่อนสิได้กินปลาแห้ง ใช้ผักเทียมด้วยพี่น้อง ว้าว ใส่ผักเทียมลงไปเลย
อาหารนะ
โอเคแล้วแม่
ผักเลย
มักไปพันหนึ่ง
เออมักไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปต่างที่น้ำมันนัวก่อนเนาะ
พี่น้องอันนี้ปลาโดด้วยนะ
ปลาโดย่างอีกแล้วพี่น้อง
ตัวนี้มันสดได้ตัวนี้
แล้วมาอย่าไปเผาเคนอย่าเลยระยะมันหาดเลยนี่
สดสด ห่อน
เอ้ยแบบฮักเอามาเลยฮักกลัวเลยเด้
ไปเผาเคนเธอทุกก็ได้นี่
บ่ได้ใส่น้ำแข็งเลย มื้อนี้ก็สิบ่เฮิงเท่ามื้อนั้นแล้วฮู้วิธีแล้ว
ไปเผาเคนนี่
ไม่ได้ไล่กับยา
เผาเคนไป
ไว้หันละไว้หันละ
อ้าวมันควนไพ่บักสมองมึง กูจับมันควนมึงไปให้หยัง
ตัวนี้หดแต่ไม่ได้เอาออกมานะ
ฮะ
เอองามแล้วบัดนี้
ควันไผ่ได้ลูกยังมาพี่ มันชดมันกระโพง่ายเนาะ
อืม
กล้ามันเตะพลาพลาอ๋อ ตัวนั้นปลาตะเพียนมานะ
บ่ปลาโดได้
อ้าปลาดู กูขาดได้ว่านะเว้ยอันนี้เดี๋ยวปั๊บมันเปิดเจแล้วมันบิดไปกูตกจือมันตืดแบบว่ากูว่า
ขนาด นอนนอน สังหารอยู่ใหญ่มาดิ
ไปแทงมันคือมันนี่หมดเลย
ก็เจ้าว่าอันหาก็อยู่กำเนาะ
ฮะ
รู้จักก็อยู่กำอยู่บ่
ไปยุ่งเหรอเนาะ
อยู่จะคือ
อะไรแต่กูเหลือ5 คืน 10 คืน
เออ ก็ดังไพ่แบบนี้แหล้วเนาะ
กระดังนี่แหละคือกันนั่นแล้ว
เออ
ประเทศไทยกับประเทศลาวนะเอ๊ะเพื่อไทยกันเบิด
ขายเดียว
ศาสนาพุทธคือกันเบิด ไทยกับลาวสำคัญ
พี่น้องอันนี้หน่อไม้ดิบ ไป ลุงเพิ่นหาไปผากน้องสาวเพิ่นเนาะ น้องสาวหลาเพิ่น หน่อไม้ดิบหน่อไม้ต้มก็มีหน่อไม้ทงก็มีโอ้
ได้หมด
พี่น้อง หน่อไม้ทง มาข้อ ไปใช่ไหม ส้มปลาโด ปลาแห้ง ผักขะแยง
หน่อไม้สองทงหน่อไม้อันนี้
<laughs> มันเย็นนะ เย็นไหม
หน่อไม้ต้ม
ไม่ต้ม ลวกคือเปียก
นี่แต่อาหารปลา
ว้า
อาหารพี่น้องนี่แต่อาหารปลาแล้ว
เอา
พี่น้องกับอันนี้เนาะ ใส่ทงสอนหลายทงแล้ว เฮ็ด
อย่าหนัง
เฮ็ดแต่กระทงมัน10ผลบ่ปะ
คิดพอดีเลย
เฮ็ด10ทงบ่พี่น้อง
เออทำกินเนาะ
ซ้ำสิกินเด้อมันน้อยๆเด้อ
ทำสิกิน
ซ้ำสิกินรถตู้ก็จะซุ่มนี่คือมาเกลืองหลายแหะยายได้สองคนเนาะ พี่น้องแน่ไปสีอันนี้เนาะนักกับเพิ่นน่ะ ข้าจะไปรถตู้เนี่ยมันจังไปลงหลองเลย
ก็จะเอาเห็นเครื่องก็จะเอาจานไว้ทั้งกระสอบ
ว่าสองคนกับซ้ำนี้เนาะ
ไผ โอ้ย คอยบ่ไป
โย่ข่อยก็กระจ้างเขาลดเลยเนาะข่อยก็
สองคนกับซ้ำนี้นะพี่น้อง
เอาของไปนำนั่นแหละ
ไผว่า
บ่และสมมุติ
ว่าไว้ซื้อ
รถตู้เขาจะก็บ่ว่าแม่ดอกเนาะเฮากับสองคนนี่สองที่นั่ง
บ่ แต่บางคนไปผู้เดียวก็
พี่นางมันก็มีบอนเก็บของอยู่หมอ
เออเขาก็ใส่มันใส่ได้อยู่
พ้นท่า บ่
แต่ว่ามันขี่มันก็
แต่ว่าเขาเอาคนจะคนว่า15
บ่คือรถทัวร์จากคนก็จำบ่ได้ก็นั่งบ่ไผบ่มันน่ะเนาะ
แต่ว่าของก็เขาว่าง
บ่ซอยจูไผเฮ้อนะ
ห้ามกะบ่มาแกงหน่อไม้อีกบ่
จัก
น่านอนนะจ๊ะเราความเมือง
โทรหามัน
โทรเขาเอาโทรศัพท์มืออยู่บ่
เออก็เมื่อเครื่องของเขานั่นเด้
พี่น้องเตรียมมาได้จ้า
พี่นางเพิ่นอัน ป้าเพิ่นก็ดีดีแล้วพี่น้องเนี่ยเครื่องของ
เราเมื่อได้สิมา
เมื่อยมากเดี๋ยวนี้มาเมื่อยแห้งแล้วเนาะ ไม่น้อยได้กินเมื่อคุณแนวได้
แต่เอาปะ
สิมัดที่เนาะ
มัดอีกแล้ว
สมปลาโดเฮ็ดปวกหน่อไม้ต้มหน่อไม้บ่ต้มหน่อไม้ทง
มัดตัวหิวตั้งหากนะปะ
ผักกะแยง
มัดเหี่ยวอยู่นี่บ่มันบ่พอสิได้หิ้ว
ป้าแห้งป้า
เขาต้องโจม
จะหา
มะข้ออีก
เอาคนรถก็เนี่ยโจมเนาะ ไปโจมเองก็ตายพอดีเลยเนาะ
ปาด น่าสิโจรไว้อยู่บ่คนรถเขาจะไปซ้อคนบ่ คนเดียว
เออแต่เก่าสอง
เออเขาก็มีแอดกันแหละเนาะ เขาเจ้าก็มีแอดไปนำ
ว่ามันบ่แม่นวันๆเบิดเงินบาท
ฮะ
โทรศัพท์
บ่ใหญ่บ่ค่ะ
พี่น้อง
บ่ใหญ่ได้ก็แม่นเตียงลุงเออ
ตอนนี้เราก็ไก่สิ เนาะพี่น้องเตรียมของเตรียมของ
จ้าเนาะ
แต่มีหลายอย่างอยู่เครื่องของอะเนาะ อัน มีข้าวแหน
อุ้ยอันแม่งอันมัน่ได้ลงเด้อ
มีหน่อไม้ดิบหน่อไม้ต้มหน่อไม้ดองมีเห็ดนะพี่น้อง
ไอ้ตัว
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่
หัว
เก้าตัวบ่ยัง
ช่อง DREAM สาวลาว18คือเก่าเนาะ สบายดีพี่น้องอยู่
ตัวตะกี้ตามตัว
ลาวอยู่ไทยแล้วก็
หลานเบิด
มันเด่นมันเด่น
อยู่ต่างประเทศทุกคนเนาะ
มันก็จะเลี้ยง
ไม่ง่ายกูเอง
ตอนนี้ DREAM กะยังอยู่ยโสธรกำลัง
หัวครบตัวหัว
กินข้าวแล้วแล้วก็
มาถึกนะ
สิไป
มันพันน้อย
มึงบอกอันนั้น
อันนั้นหาน้าสาวพี่น้อง
อะไรเขามือสื่อไปได้ท่าก็ได้
แม่ยายหน่อยเนาะอยู่กรุงเทพ
ขายเกิดเก่าพันหนึ่ง
แสบไว้ที่เขาบอกหน่อยเนาะหอมเนาะ
เกือบถึงกรุงเทพพี่น้อง
เขาอยู่มัน
ก็เลยว่าไปกรุงเทพเลยซะเนาะ <laughs> อยู่ไกลๆกรุงเทพพี่น้องสิไปแถว บอนยิมเคยเห็นงานตะกี้เนาะแต่
เราที่เหลือก็กระตาเลยเมียป่า
หลายปีที่แล้วเนาะพี่น้องแต่
ค่อยกระตาที่หน้าผมเลยไปจ้ะ
7-8 ปีที่แล้วพุ่นแหละแต่สิไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วไปแล้ว
ของที่ DREAM อยู่เนาะ ตอนนี้กำลังหารถตู้เขาเจ้ากำลังโทรบอกให้เตรียมตัวเนาะ
เอา
อากาศ
ตู้เย็นมัน
บ่ฮู้ว่าจักกิโลพี่น้องจากยโสธรไปอันกรุงเทพนะฮอดบ่600 600 700บ่พี่น้องบ่แน่ใจ FC คอมเมนต์บอกให้เด้อจ้าได้สิเก็บภาพที่การเดินทางให้พี่น้องเนาะ
แล้วเขาหนุ่มหอม พวกมาเมื่อเช้าเนี่ยเท่าตู้เย็นเลย
ลุยต่อพี่น้องไปกันเยเหลือง
ไปนั่งตลอดไล่เรือแหละ
<laughs> พี่น้อง กำลังสิไปเนาะรถตู้ก็จะมารับเราเดือนในลุง เครื่องเฮา นี่
นี่คือคนเซียนคนเป็น
เดินทาง เดินทางแวะ เข้าเซเว่นพี่น้อง ขนมหวาน AK ครีมพี่น้อง ถือกันมา เลาะเซเว่นกันเนาะ ให้เจ้าใส่ยัง หมู อาซื้อเนี่ยสังขยา หมูยองอ่ะ เอาได้ไหม เอาได้สังขยา นี่สิเอาเผือกว่ะ ว่าแม่เอาตัวนี้แหละ ฉันเป็นโมจิ เผือกพี่น้องนี่เลย แวะเซเว่นพี่น้องตอนนี้ยังอยู่อำนาจเจริญเขาเซเว่นเนาะ เข้าเซเว่นจ้า เปลี่ยนรถอีกรอบหนึ่งจ้า
ว่าสระบุรี
เอาตอนแยกไปนี่ลงแล้วสระบุรี
เป็น
ยี่หมองไหน
เจ้าเห็นอะไรใช่ที่ตอนว่า
เออเรียกใช่
เขาเลี้ยวซ้ายเข้ากรุงเทพแม่นบ่
เออตรงไปเลยบ่
ก็ตรงไปเลยแล้วมัน
พี่น้องฮอดร้อยเอ็ดแวะกินข้าว แวะกินข้าวอยู่ร้อยเอ็ด
เด้อพี่น้อง
ให้เรื่องกิน
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว
เดินน้ำก็จะหายไปอ่ะ
น้ำก็มีรถ อยู่รถก็มี ข้าวผัด ก๋วยเตี๋ยวจ้า
เด้อพี่น้องเตี๋ยวเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว สดร้อนๆ พี่น้องตอนนี้เราก็แวะกินเนาะแวะกินข้าวอยู่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง ร้อยเอ็ด แวะกินอยู่ร้อยเอ็ดแม่ พี่น้องตอนนี้ เราก็กินข้าวแล้วอยู่ ร้อยเอ็ดพี่น้องแม่ใหญ่เลือกกินก๋วยเตี๋ยวดิมากินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะพี่น้อง เป็นไดแม่ใหญ่เรือง
ไข่แม่น้อยหนึ่งบ่
เขาจะมาเปลี่ยนรถนะพี่น้องแบบว่าถ้าโซนเดียวกันเขาเจ้าก็สิให้ลงพร้อมเดียวนะเราอยู่โซน
นั่ง ก็จะให้ผู้หญิงนั่งก่อน
ให้ผู้หญิงนั่งแถวหน้าผู้ชายนั่งข้างหลังเนาะรถ พี่น้องประมาณนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละ40 บาทนะแม่ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
เฮ้ยเที่ยวน้ำข่อยตั้งแต่
แต่มีเลี้ยงดิ
อัน แม่เพิ่นนี่ยังอยู่ป.3 ป.4พุ่นเนาะ ก็จนลูกท้องแล้วบ่บัดนี้
ลูกสองคนที่สอง
ข่อยว่าอยู่ตอนนั้นเราท้องมันคือสิยังบ่ได้ใหญ่เด้ลูกที่
พี่น้องตอนนี้ก็อยู่แถวปั๊มปตทแถวโคราชเนาะ
ก็ได้
โอเค
เที่ยงคืน
ตอนนี้เกือบ4 ทุ่ม เกือบ4 ทุ่มนะจ๊ะ พี่น้องตอนนี้อยู่แถวโคราชเนาะ ปั๊มโคราชเนาะ
เอาเหล้าหนึ่งเสีย300
<laughs> เขาละหนึ่ง พี่น้องมาฮอดแล้ว มาถึงแล้วมีกองฝาก
หน่อไม้สดน่ะได้ส่ำนี้บ่
เออ หน่อไม้สดหน่อไม้ต้มมันเด้หน่อไม้ทงก็มี
กูสาว่ากูสิแบ่งไปหาขวงแกงอาไว้ยสิแกง
อันหน่อไม้ทงเลยเห็นไหม หรือว่าสิเอาอันหน่อไม้ต้มก็มีสองถุงไปมันทง
หน่อไม้แล้วหน่อไม้ต้ม
เดี๋ยวหน่อไม้อันนี้ก็ให้มัน
เออหน่อไม้ต้มมีสองถุงบ่
เออเห็นไหม
เออก็อย่าเอาหน่อไม้ต้มมาให้เขากินไงให้อีน่ะแกงสู่จูมันกินไงเห็นหน่อไม้ไปเพิ่มมา
เออเอาหน่อไม้นี่ก็ได้ พี่น้องของฝากเด้หน่อไม้ต้มนะจ๊ะ
เมียบอก เมียบอกอ่อยนะ
หน่อไม้ต้มมาออกเลย
ได้เฮ็ดปวก
มาถึงไม่น้อยแล้วพี่น้อง
พวกเฮ็ดปวกอยู่พุ่นบ่
สมพง
สบายดีพี่น้อง
เขาจะพาเลาะกรุงเทพโอ้ยว่าสิได้ลงก่อนหมู่แล้วเขาจะไปส่งคนอันนี้ก่อน พี่น้องอันนี้กล่องนี้ก็สิเป็นส้มปลาโด ส้มปลาโด ส้มปลาโดเนี่ย
สมใครตัวไว้เนาะ
ใช่ด้วย เอ้ยนางเอาแม่เฮ็ดกัน เฮ็ดคิดถุง มีเฮ็ดผัวกับเฮ็ดกอเฮ็ดหนา เฮ็ด
เดี๋ยวเคลียร์แบ่งมาให้พวกนำ
น้องมาฮอดแล้วเด้อ มาฮอดบ้านเวนิสเนาะที่ดีมเคย อยู่นำลาตั้งแต่ตอนมาแรกๆอาซาก็เคยอยู่ในนี่เนาะ เป็นได้แม่ ยายเหลือง
ขี่รถออกกรุงเทพพี่น้อง
ตอนแรกว่าเขาจะสิมาส่งเฮาก่อนบัดนี้เขาจะลงไปส่งบอลไลน์ก่อนสงสัยเขาจะสิตีออกเลยจ้ะแต่วันบอลเขาจะไปส่งน่ะมันหลายเดี๋ยวเขาจะไปส่งแถวออนนุชแถวผู้ แถว อันทองหลอกทองหล่อ
ไกลเนาะ
อยู่คนละโยนกันแถวกรุงเทพก่อนเนี่ยพี่น้อง ไม่เรื่องได้ขี่รถหลายเนาะตอนแรกว่าสิฮอดตี 1ฮอดตี 3กว่าๆนั่งรถตั้งแต่
3
บ่าย 3พี่น้องบ่าย 3ฮอด3โมงเช้าป้า13 5 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 11 11 12 1 2 2 3 12ชั่วโมง พี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อเดินทางตั้งแต่บ่าย 3จนฮอดตี 3พี่น้องตอนเช้าเนาะเดินทางประมาณ 11-12ชั่วโมงพุ่นแหละ ระยะทางนะบ่แน่ใจนะสิประมาณ600-700กิโลเนาะพี่น้อง ประมาณนี้แหละไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกให้เด้อ ก็สิเข้าไป search หาใน Google ก่อน
ขี่ออก
ขี่อ้อมกรุงเทพ <laughs> อ้อมกรุงเทพก็จะรอส่งคนแล้วมาส่งเฮาเนี่ยอีก2คนสุดท้ายในรถนะ2คนสุดท้ายในรถแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดวันซุ่ม นาซาววันที่ยิมอยู่ตั้งแต่แรกตอนที่มาเฮ็ดงานทำงานขนมเนาะอยู่ปากเกร็ดเด้อพี่น้อง FC อยู่ปากเกร็ดมีบ่ <laughs> ไม่อยากเห็นตัวจริงมีเรื่องนะมาเบิ่งได้อยู่ปากเกร็ดเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่ปากเกร็ดเด้อ
FC กรุงเทพมีอยู่บ่พี่น้อง
คอมเมนต์บอกด้วยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อเดินทางอันแสนยาวนานแล้วก็สินั่งรถไปหาบ่พวงต่ออีกอ้ายเมื่อยล้ายนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดี